สวัสดีครับผม ผมสัญญา colourful นะครับ วันนี้จะมาสอนทำตัวนี้นะฮะหมา ใช้ลูกโป่งแค่หนึ่งเส้น ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปชมวิธีทำกันเลย
นะครับไปชมกันเลย นี่ครับใช้แค่เส้นเดียวนะฮะ สีส้มอ่อนนะครับสูบให้สั้นๆไว้เลยนะครับ ประมาณสองฝ่ามือนะครับ เริ่มตรงนี้ก่อนทำทุกครั้งมีทุกครั้งนะครับหู ตัวล็อก ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับนี่ตัว หู เราจะทำอย่างนี้อีกสามอันรวมทั้งหมดเป็นสี่อันนะครับ เดี๋ยว มันเข้าไปเลย นี่เลยครับ สี่อัน ลักษณะนี้นะครับ สี่อัน ขา ขาสองอันครับเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ดึงมาใส่ นี่เลย มันอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ และจมูก แก้มประมาณสองนิ้วนะครับเล็กๆนะครับ จมูกใหญ่นิดนึง แก้ม ดึงมา ใส่ที่หูเลยครับ นี่ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถัก เข้าไป ถักข้างในนะครับ เข้าตรงนี้นะครับนี่ เป็นจมูกครับ ที่เหลือเป็นหูครับ ผมว่ามันยาวไป ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็แบ่งครึ่ง อย่าให้มัน ชิด สุดเส้นนะครับให้มันเหลือ ยืดๆนี้ไว้นะครับ นี่เราแบ่งครึ่งเลย ครึ่งเลยกะว่า เข้ากันแล้วก็ ดึง ดึง นี่ฮะ ดึง รวมๆไว้นะครับ เข้าตรงนี้เลย อืมขนาดนี้นะครับนี่เราก็กดกลับนิดนึง ทำตัวล็อกเลยล็อกเลยครับนี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ล็อกเลย ล็อกเลย นี่ครับ สองอัน วาดตา วาดตา ใส่แววตาหน่อยครับ อืม อืมใส่ข้อมือ ใส่ข้อมือเราก็เอามาอีกเส้นหนึ่งนะครับพันมาตรงนี้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บ พันนิดนึง พันข้างหลังนะครับมือวางนี้นะครับ กะว่าพอดีข้อมือแล้วเราก็พัน พันเข้าไปเก็บเก็บหน่อยเก็บเก็บหน่อยนี่ แล้วก็ใส่ข้อมือ นี่ เสร็จแล้วครับหมาใช้เส้นเดียวครับ สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย